สวัสดีครับ วันนี้ครับผมพามาชมรถตู้ Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับของกรมอนามัยนะครับ ที่ปลดระวาง คันนี้ครับเป็นราคาที่ดีที่สุดแล้วนะครับ สเปคในสเปคนี้ครับ สเปคกรมอนามัยคันนี้ราคาถูกที่สุดนะครับ ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ได้สเปคเทียบเท่ากับคันอื่นเลยนะครับ คันอื่นอาจจะไปเอ่อ เจ็ดห้าเก้า เจ็ดสี่เก้า อะไรเงี้ยครับ แต่คันนี้ เจ็ดสามเก้า นะครับ เลขไมล์แสนหกนะครับ คันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ไงเดี๋ยวผมขออนุญาตพามาดูด้านท้ายก่อนนะครับ นี่คันนี้ทะเบียนฮถสามห้าศูนย์สี่นะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหารถตู้ Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ราคาถูกที่สุดในบริษัทเพชรยนต์แล้วนะครับ คันนี้ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน นี่ด้านท้ายนะครับ อันนี้สภาพนะครับเดิมๆ รถคันนี้กำลังรอล้างวันนี้นะครับ รถยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยนะครับ ผมให้พี่ๆมาชมสภาพดิบๆเดิมๆนะ ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ นี่ ด้านท้ายก็สวยงามนะครับ คันนี้ไม่ได้มีร่องรอยอะไรเยอะแยะเลยนะครับ มีมีรอยขนแมวบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ให้ดูไฟท้ายก่อนนะครับ ปกติมากๆเลย ตรงนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ว่าเขาไม่ได้จอดตากแดดอะไรบ่อยนะครับ เพราะว่าเอ่อ ถ้าตากแดดตากตากฝนบ่อยนะครับ ตัวพลาสติกตรงนี้ครับจะมีรอยคราบขาว แต่คันนี้ไม่มีนะครับ คันนี้จอดในร่มแน่นอนนะครับ สเปคกรมอนามัยจะแตกต่างกับสเปคของการไฟฟ้าตรงที่ของการไฟฟ้าเนี่ย พวกตัวพลาสติกอะครับ อาจจะมีแบบรอยซีดขาวนะครับเขาน่าจะจอดเอ่อจอดตากแดดตากฝนบ่อยกว่านะครับ แต่ว่าสเปคกรมอนามัยเนี่ยเป็นรถเกี่ยวกับพวกการแพทย์เนี่ยครับ ก็เขาจะรักษารถได้ดีกว่านะครับ ให้ดูด้านท้ายก่อนนะครับ คลิปนี้มาแปลกครับ ให้ดูด้านท้ายก่อนนะครับ นี่ให้ดูท้ายนะครับ นี่สภาพเดิมๆนะครับ ฝุ่นยังเกาะอยู่เลยนะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ นี่ผมให้ดูนี่ฝุ่นถูนี่เป็นคราบเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะมีรอยเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับ มีบ้างครับ แต่ขอบเหล็กนะครับ ตรงนี้ไม่ได้วางของหนัก มาอย่างแน่นอนครับสำหรับท้ายเพราะขอบเหล็กนี่ครับแทบไม่มีรอยเลยนะครับ มีแต่ฝุ่น เบาะนะครับ สเปคนี้จะเป็นเบาะ วี ไอ พี หุ่นยนต์นะครับ สามแถวเก้าที่นั่งนะครับ นี่ เบาะนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าทนที่สุดแล้วนะครับ ที่ผมเคยขายรถตู้มานะครับ เบาะชนิดนี้ครับจะทนที่สุดนะครับ แต่ว่าความนุ่มเนี่ยจะสู้เบาะ V ที่ คุมถึงหัวไม่ได้นะครับ อันนั้นจะนุ่มกว่านะครับ แต่อันนี้จะได้ความทน นี่ครับ ให้ดูท้ายนะครับ ตัว เมนอาร์คนะครับ อยู่ครบเลยครับ วันนี้มาเอาใจพี่ๆที่สนใจรถตู้เกียร์แมนนวลกันบ้างนะครับ หลังจากโพสต์เกียร์ออโต้มาประมาณสัก สามสี่ คลิปติดนะครับ อันนี้ก็พามาชมเกียร์แมนนวลบ้างครับ เจ็ดสามเก้านะครับ ไมล์แสนหกครับคันนี้ กระจกแท้นะ ผมเดินเช็คแล้วเป็นกระจกแท้โตโยต้าทุกบานนะครับ มีโตโยต้า alarm อะไรปกติเลย ให้ดูรอยสันรอยขอบนะครับ รอยซุ้มล้อนะครับที่มันเป็นโค้งนะครับ ไม่ได้มีแบบเคาะ อะไรมาเนี่ยนี่ครับ เสียงกังวานนะครับ เป็นสีบางเดิมโรงงานเลยนะครับ นี่พวกรอยหุ่นยนต์ยิงนะครับ พวกเม็ดอาร์คอะไรเงี้ยครับ อยู่ครบเลย ล้อนะครับอ่าดูสเปคล้อกันบ้างดีกว่าสำหรับสเปคกรมอนามัยนะครับสำหรับเกียร์ manual ปี สองพันสิบเจ็ดนะครับจะได้เป็นล้อแม็กนะครับ เป็นสเปคล้อแม็กสิบห้านิ้วนะครับ ตัวยางนะครับก็เอ่อคันนี้ของเป็นยางของไฟโซนนะครับยางปี สองสิบนะครับของไฟโซนนะครับใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับ เดี๋ยวล้างนะครับเดี๋ยวปรับสภาพนะครับจะสวยใสใหม่อย่างแน่นอนนะครับคันนี้ พามาชมด้านหน้านะครับไฟนะครับเดี๋ยวเราจะขัดให้นะครับอันนี้เหลืองไปสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะขัดให้นะครับก็ก่อนส่งถึงมือลูกค้าเนี่ยสวยใสใหม่อย่างแน่นอนนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีตัว fog lamp นะครับไฟตัดหมอกหรือไฟตัดหมอกนะครับอันนี้อ่าผมให้ดูตรงนี้เลยครับให้ดูสดๆเลยนี่ไฟตัดหมอกตรงนี้มีรอยร้าวนะครับมีรอยร้าวทุกคันนะครับสำหรับพวกโคมไฟเนี่ยถ้ามีรอยร้าวหรือรอยแตกนะครับเราเปลี่ยนใหม่ให้ทุกกรณีนะครับก็คืออันนี้ก่อนส่งถึงมือลูกค้าเนี่ยไฟตรงเนี้ยจะถูกเปลี่ยนใหม่ให้นะครับแต่ว่าไฟด้านบนอ่า มันจะไม่มีรอยร้าวเลยอันนี้เราก็จะใช้สภาพเดิมแต่เราจะขัดโคมให้ใสนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับมาตรฐานของบริษัทเพชรยนต์นะครับเรามีรถให้พี่ๆเลือกนะครับมากกว่าสี่ร้อยคันนะครับรถตู้ตอนนี้ก็เข้ามาเยอะนะครับเมื่อวานนี้นะครับมีรถตู้ถูกจองไปประมาณสี่คันนะครับเอ่อเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้ไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แปดแสนหนึ่ง โดนจองไปนะครับรถปี หนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งแปด แล้วก็เกียร์ออโต้ เอ่อ หนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งแปด ไมล์ สี่หมื่นห้าพัน ก็โดนจองไปแล้วนะครับ แล้วก็มีเกียร์ manual ครับสองคันที่โดนจองไปนะครับ แต่คันนี้ยังไม่โดนจองนะครับเจ็ดสามเก้านะครับเครดิตดีนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับพาหาเอ่อ อัตราดอกเบี้ยถูกๆให้พี่ๆนะครับประมาณนี้ นี่ครับกระจังหน้านะครับเป็นแบบนี้ก็เป็น Commuter โฉม Minor Change นะครับปี สองพันสิบเจ็ด อย่างแน่นอน ล็อตนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเราได้ล็อตจากพวก เกี่ยวกับพวก กระทรวงสาธารณสุขนะครับ เขาดูแลรถดีนะครับเป็นพวกรถ หน่วยแพทย์อะไรเงี้ยครับเขาใช้นะครับมีคนขับรถให้นะครับพวกนี้ก็ขับไม่เร็วนะครับมี จี พี เอส นะครับห้ามขับเร็ว ก็สเปคดีนะครับสเปคไม่ไม่ได้แบบพวกล้อกระทะอะไรอย่างนี้ ให้ดูโครงสร้างด้านข้างนะครับตรงนี้นะครับน็อตตรงนี้นะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยนะครับน็อตเดิมนะครับแล้วก็ตรงนี้เม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบเลย ไม่มีรอยแกะรอยไขรอยเคาะทำสีใหม่อย่างแน่นอน นะครับฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับทุกๆจุด พวกสติ๊กเกอร์คำเตือนก็อยู่ครบนะครับ นี่ให้ดูด้านบนนะครับด้านบนพวกรอยเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบเลย นะครับเป็นเรียงแถวยาวเป็นตะเข็บสวยเลยนะครับอันนี้นะครับปกติ ดึงให้ลูกค้าดูนะครับนี่เห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คถ้าเป็นสีขาวเนี่ยต้องบอกเลยว่าจะเห็นยากนะครับแต่ถ้าเป็นสีบรอนซ์กันเนี่ยดึงปุ๊บนะครับ เรียงตัวยาวเป็นตะเข็บอย่างนี้เลยครับ ไม่เคยเอ่อเขาเรียกว่าทำสีใหม่เลยนะครับสำหรับด้านข้าง นี่ด้านขอบประตูนะครับก็มีนะครับเม็ดอาร์คนะครับรอยเดิมนะครับเม็ดอาร์คคืออะไรนะครับก็คือเป็นพวกหุ่นยนต์เขาจับยึดแล้วเขาก็ยิงนะครับ นี่แล้วก็ด้านข้างนะครับก็เป็นรอยนะครับรอยแบบเขาเรียกว่าไม่ใช่รอยครับรอยแบบเอ่อ เป็นพวกสัดส่วนในการโค้งนะครับอันนี้เดิมนี่คอแล้วกังวานแบบนี้ครับสีเดิมโรงงานแน่นอน นะครับกระจกอันนี้เขาติดฟิล์มให้แล้วนะครับประมาณหกสิบ นี่ครับด้านหน้านะครับตรงนี้คอนโซลนะครับก็เอ่อเป็นที่ใส่ของอเนกประสงค์ได้นะส่วนใหญ่ก็จะใส่พวกเครื่องมือนี่ชุดอุปกรณ์เครื่องมือมีครบนะครับแม่แรงมีนะครับแม่แรงจะอยู่ตรงนี้นะครับแม่แรงจะอยู่ในกล่องนี้ นี่พาไปดูสเปคด้านในนะครับ นี่ให้ดูเอ่อห้องผู้โดยสารก่อนนะครับเบาะหุ่นยนต์นะครับ สามแถวเก้าที่นั่งนะครับเบาะนี้จะเป็นเบาะหนังแน่นๆนะครับใช้งานได้หลักสิบปีนะครับก็ไม่ขาดไม่หลุดไม่ลุ่ยนะครับทนมากๆนะครับเบาะนี้ทนที่สุดนะครับ ใช้ในบ้านนะครับใช้ในครอบครัวหรือเอาไปวิ่งงานก็ได้นะครับเบาะนี้ทนจริงๆนะครับ นี่ เบาะสามแถวเก้าที่นั่งนะครับด้านข้างมีม่านให้ทุกกระจกนะครับ ด้านบนนะครับอันนี้ยังไม่ได้ทำเลยแต่ว่าสภาพเดิมดีนะมีรอยนิดหน่อยอย่างนี้ นะครับรอย ก็เดี๋ยวเราจะทำการนะครับทำสปารถให้นะครับถอดเบาะขัดให้ นี่มาดูด้านหน้าครับด้านหน้าด้านหน้าสเปคนะครับถ้าเป็นสเปคเนี่ยจะไม่ใช่จอทัชสกรีนนะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยจะเป็นจอทัชสกรีนแต่เนี่ยจะเป็นเครื่องเสียง เจ วี ซี เดิมนะครับเดิมโรงงานนะครับแล้วก็มีในส่วนของ Airbag คู่หน้าให้นะครับเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยในส่วนด้านหลังเนี่ยห้องผู้โดยสารมี belt ให้ทุกเก้าอี้นะครับ แอร์ปรับ manual นะครับแล้วก็มีกระจกพับข้างแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็กระจกทุกบานนะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับนี่เกียร์ manual นี่เกียร์ manual ครับคันนี้ไมล์แสนหกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทให้พี่ๆชมกันสักครู่หนึ่งครับ ไปสตาร์ทกันครับ คันนี้นะครับข้อดีอย่างนะครับของของคันนี้นะครับกุญแจสำรองเยอะมากครับพวงเบ้อเร่อเลยครับนี่ครับกุญแจเป็นรีโมทนะครับสองอันที่เป็นสำรองแล้วก็มีกุญแจเพิ่มเติมอีกนะครับอืมเป็นแบบ manual อีก นี่สตาร์ทนะครับชึ่งเดียวติดนะครับ นี่ครับเปิดมาปุ๊บแอร์พุ่งใส่หน้าผมนะครับแอร์เย็นครับ นี่ครับไมล์หนึ่งหกเจ็ดนะครับไมล์แสนหกเจ็ดพันนะครับไมล์แสนหกเจ็ดพัน จบภาพไฟฟ้านะครับ พี่ๆท่านไหนชอบใจนะครับคันนี้ติดต่อผมได้เลยเดี๋ยวผมเปิดข้างหน้าให้ดูดีกว่าครับ ห้องเครื่อง พูดเลย ขอบประตูอะไรอย่างนี้ครับ สภาพดีนะครับคันนี้สภาพดีมากๆฟิล์มก็เดี๋ยวผมดูให้ครับนี่เขาติดฟิล์มของลามิน่ามาให้แล้วนะครับ ของเดิม โอเค ประมาณนี้นะครับพี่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 ท่านไหนนะครับ สนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ศูนย์หกห้าครับเก้าห้าหนึ่งสามสามเจ็ดสี่ครับยินดีให้บริการนะครับยินดีให้คำปรึกษาครับ เอ่อที่วันนี้ผมเลือกคันนี้มานะครับเพราะว่าเป็นเกียร์ manual นะครับที่ราคาดีที่สุดนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ พี่ๆท่านไหนชอบใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ พี อี เค หนึ่งห้าสองนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับรถสวยเข้าใหม่ยังไม่ล้างแบบนี้นะครับผมนำมารีวิวสภาพเดิมๆให้พี่ๆชมก่อนเลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Open your eyes.